สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงเชอรี่นะคะ กำลังสุกค่ะพี่น้อง เชอรี่เป็นเชอรี่บ้านค่ะ จะรสชาติออก เปรี้ยวอมหวานนะคะ กับบ่ได้ส้มหลายค่ะพี่น้องนะคะ พาพี่น้องมาเบิงนะคะ กำลังแดงเลยค่ะพี่น้องสุกเลย ก็เป็นพืชที่น่าปลูกค่ะโตใหญ่ค่ะพี่น้อง โตเร็วค่ะโตเร็วพูดผิด ขอโทษนะคะ นี่ แดง เปรี้ยวอมหวาน เป็นพืชที่โตไวค่ะพี่น้องนะคะซื้อที่เพิ่นทาบกิ่งนะคะ ถ้าซื้อแบบเมล็ดก็ใช้เวลาโดนค่ะพี่น้อง สวยนะคะ น่าปลูกไว้นะคะพี่น้อง เพื่อพี่น้องสนใจนะมาแบ่งปันนะคะ อืมต้นนี้จะ บ่ค่อยดกปานใดค่ะ อืมด้านนี้ก็ มีปลาปลายบ่ค่อยดก แล้วแต่ช่วงฤดูค่ะพี่น้องนะคะ แล้วแต่ปี ถ้าน้ำเพียงพอเพิ่นก็ออกลูกหลายค่ะพี่น้องดก สีสวยแดง อ่ามื้อนี้ก็ ทักทายพี่น้องคลิปสั้นๆนะคะ ฝนก็กำลังจะตกค่ะพี่น้อง สีสวยค่ะ กำลังสุก นี่ก็มีอีกต้นหนึ่งนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทักทายสั้นๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ